สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น LHFG กับข่าวที่น่าสนใจนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ
กราบสวัสดีค่ะ อยากฟังสปอยหนังภาษาอีสานม่วนๆเชิญช่องนี้ได้เลยค่ะ ช่องเถียงนาน้อยStudio ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อจ้า
สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็มีข่าวที่น่าสนใจของหุ้น LHFG หรือว่าบริษัท แอล เอช Financial Group จำกัดมหาชนนะครับ มาเล่าให้ฟัง ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจนะ เป็นข่าวของการ ซื้อหุ้นเพิ่มนะครับของ ซี ที บี ซี นะครับ แบงก์ของไต้หวันที่ก็เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของหุ้น LHFG นะครับ ก็มีการซื้อหุ้นเพิ่มจำนวน สิบจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากคุณเพียงใจหานพาณิชย์ แล้วก็คุณไพโรจน์ไพศาลศรีสมสุขนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่เหมือนกันเนาะ อย่างคุณเพียงใจเนี่ยรู้สึกว่าจะถืออยู่ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนคุณไพโรจน์เนี่ยก็ถืออยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะครับ ซึ่งถ้าการซื้อขายเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ จะทำให้ ซี ที บี ซี Bank เนี่ยมีสัดส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบหกจุดหกศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยในปัจจุบันเนี่ย ซี ที บี ซี Bank นะครับ ก็มีสัดส่วนในการถือหุ้นเป็นอันดับหนึ่งอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับหุ้น LHFG นะครับ ก็จะเป็นบริษัทโฮลดิ้ง ก็คือเป็นบริษัทที่เข้าไปลงทุนในบริษัทอื่นๆ โดยการเข้าไปถือหุ้นนะครับ ซึ่ง LHFG เนี่ยก็จะเป็นการเข้าไปถือหุ้นในกลุ่มธุรกิจการเงินโดยมีการเข้าไปถือหุ้นในธนาคาร Land and House จำกัดมหาชนนะครับ อยู่ที่สัดส่วน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปลงทุนในบริษัทหลักทรัพย์ Land and House จำกัดมหาชน สัดส่วนอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข้าไปลงทุนในบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Land and House จำกัดนะครับ อยู่ที่สัดส่วน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไปดูที่อัตราฟรีโฟลตของหุ้น LHFG นะครับ เราก็จะพบว่าอัตราฟรีโฟลตในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็หมายความว่าสัดส่วนของผู้ถือหุ้นรายย่อยก็ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็ทำให้เราเห็นนะครับว่า หุ้น LHFG เนี่ยผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็สามารถที่จะควบคุมในเรื่องของราคาอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างง่ายนะ ซึ่งผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับหนึ่งนะครับ ก็คือ ซี ที บี ซี Bank นะครับ ถืออยู่ที่สัดส่วน สามสิบห้ ห้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองนะครับก็คือบริษัท Land and House จำกัดมหาชนนะครับหรือว่าหุ้น แอล เอช ก็ถืออยู่ที่สัดส่วน ยี่สิบเอ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สามก็คือบริษัท Quality House จำกัดมหาชนนะครับหรือว่าหุ้น คิว เอช นะครับถืออยู่ที่สัดส่วน สิบสามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับที่สี่ก็คือนางสาวเพียงใจหานพาณิชย์นะครับถืออยู่ที่ สิบจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่งที่เขามีข่าวว่าจะมีการเข้าไปซื้อกับคุณเพียงใจนะครับก็คือผู้ถือหุ้นรายใหญ่คนนี้นั่นเองนะ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการกันบ้างนะครับในไตรมาสหนึ่งปีหกสี่ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบจุดสี่เก้า ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ สาม สตางค์ต่อหุ้น เมื่อเราย้อนกลับไปดูในไตรมาสที่แล้วนะครับในไตรมาสสี่ปีหกสามตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สองร้อยสี่จุดสองสาม ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ หนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ในไตรมาสหนึ่งปีหกสามนะครับตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ สี่ สตางค์ต่อหุ้น ดังนั้นนะครับจากงบผลประกอบการข้างต้นนี้เราก็จะพบว่ากำไรสุทธิในไตรมาสหนึ่งปีหกสี่นะครับ คิว ออน คิว เนี่ยกำไรของตัวบริษัทก็เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ year on year นะครับกำไรสุทธิของตัวบริษัทก็ลดลง สามสิบสองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับเราก็จะพบว่าในไตรมาสล่าสุดนี้นะครับตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมก็คือ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสองจุดสี่เก้า ล้านบาท ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของหนี้เงินฝากด้วยนะ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสามจุดห้าเก้า ล้านบาท แล้วก็ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่จุดเก้าสอง ล้านบาท โดยภาพรวมก็ถือว่างบแสดงฐานทางการเงินก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับไม่มีอะไรที่ผิดปกติหรือเป็นอะไรที่น่าสงสัยนะครับถือว่างบแสดงฐานะทางการเงินก็โอเคนั่นเองนะ โดยที่ค่า พี อี ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดหก เท่านะครับค่า พี บี วี อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ เท่า ก็ถือว่าทั้งค่า พี อี แล้วก็ค่า พี บี วี ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับไม่ถือว่าสูงมากนะ สำหรับอัตราการจ่ายปันผลนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยก็มีอัตราการจ่ายปันผลอยู่ที่ สามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยการจ่ายปันผลของตัวบริษัทนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีปีที่แล้วเนี่ยที่จ่ายปันผลออกมาค่อนข้างเยอะกว่าทุกๆปีนะครับ ก็คือจ่ายออกมาอยู่ที่ เจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่ให้ปันผลในปริมาณที่น่าสนใจพอสมควร โดยที่ราคาในปัจจุบันของหุ้น LHFG นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งบาทสิบเจ็ด สตางค์ต่อหุ้น ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับของหุ้น LHFG นะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับแนวโน้มราคาในกราฟรายวันเนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยราคาของหุ้นก็มีการปรับย่อลงมาแล้วจนหลุดตรงเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะครับลงมาซึ่งตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันเนี่ยถือว่าเป็น แนวรับที่ค่อนข้างสำคัญนะเพราะว่าแต่ก่อนนั้นนะครับราคาจะลงมาหาแนวรับตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันแล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นไป แต่ว่ามันมีอยู่ประมาณเมื่อที่ผ่านมานะครับราคาก็หลุดตรงเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันลงมาแล้วก็เหมือนจะหลุดตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะขึ้นมายืนเหนือแล้วก็มีการไซด์เวย์นะก่อนที่แท่งล่าสุดนะครับหรือว่าแท่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมาแบบค่อนข้างสูงมากๆนะครับเป็นแท่งสีเขียวยาวขึ้นไปเลยเนาะแล้วก็ก่อนที่จะมีการย่อลงมาปิดที่ราคาหนึ่งบาทสิบเจ็ดสตางค์ต่อหุ้นนะครับ ซึ่งก็ราคาก็ขึ้นมาพร้อมกับวอลลุ่มที่เข้ามาด้วยผมเลยมองว่าราคาก็มีโอกาสที่จะมีการปรับตัวขึ้นไปได้อีกนะครับซึ่งผมมองแนวต้านหลักๆเอาไว้ตรงบริเวณหนึ่งบาทสามสิบสตางค์เนี่ยก็น่าจะเป็นแนวต้านแรกๆที่ราคามีโอกาสจะไปถึงได้นะครับ แต่คิดว่าก็น่าจะเป็นในเรื่องของการเก็งกำไรซะมากกว่านะครับด้วยความที่ มีข่าวในเรื่องของผู้ถือหุ้นรายใหญ่จะมีการซื้อหุ้นเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยทำให้ราคาของหุ้นนั้นมีการปรับตัวขึ้นมานั่นเองนะก็เลยมองว่าราคาตรงบริเวณนี้อาจจะเหมาะกับการเข้ามาซื้อเพื่อเก็งกำไรน่าจะเป็นอะไรที่โอเคกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาแนวรับแนวต้านดีๆเนาะถ้ามันหลุดตรงแนวรับที่เรา คาดการเอาไว้นะครับเราก็ต้องคัดลอสออกมาเนาะก็คือผมคิดว่าถ้าหลุดตรงบริเวณประมาณสักหนึ่งบาทสิบห้าสตางค์เนี่ยก็น่าจะเป็นจุดที่เราจะต้องคัดลอสแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ในส่วนของกราฟรายสัปดาห์เนี่ย เราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับแนวโน้มราคาก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาก็อยู่ต่ำจากเส้น เอ็ม เอ สองร้อย อยู่นะครับในกราฟรายสัปดาห์ ซึ่งผมคิดว่านะครับราคาก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย นะครับในกราฟรายสัปดาห์ แต่คิดว่าอาจจะยังไม่สามารถที่จะทะลุผ่านขึ้นไปได้นะครับ อาจจะต้องรอให้มีการสะสมวอลลุ่มอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับ ดังนั้นผมเลยมองว่าในกราฟรายสัปดาห์เนี่ยใครที่อยากจะเข้าไปถือลงทุนยาวก็คิดว่าตรงบริเวณนี้อาจจะยังไม่เหมาะกับการเข้าไปสะสมนะครับ อาจจะรอให้ราคามีการขึ้นไปชนตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็มีการย่อลงมาก่อน หรือว่ารอให้มันทะลุตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ขึ้นไปก่อน แล้วค่อยไปสะสมอีกทีดีกว่านะครับ อ่ะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปลงทุนถือยาวๆเนาะสำหรับหุ้น LHFG นะครับ ซึ่งผมคิดว่า ก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจอีกบริษัทหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ราคาอาจจะค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะ จากแรงการเก็งกำไรนะครับ ก็ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากจะได้หุ้นในราคาที่ยังไม่สูงขนาดนี้ก็อาจจะต้องรอให้แรงเก็งกำไรตรงนี้มันหายไปก่อนเนาะค่อยเข้าไปสะสมอีกทีนึงนะครับ ในช่วงจังหวะนั้นอ่ะ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีนะครับสำหรับหุ้น LHFG นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ วันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะ ด้วยความที่ก็เพิ่งจะหายจากการเป็นไข้มานะครับ ก็อาจจะเสียงไม่ค่อยโอเคเนาะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ